อีกสักระยะหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วถึงจะค่อยเอาลงนะครับ พร้อมไหมครับ เดี๋ยวผมจะนับ1 ถึง 3นะครับ แล้วพร้อมๆกันนะครับ พูดเต็มเสียงดังๆนะครับ 1 2 3ขอ
ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ขอพระองค์ทรงพระเจริญ
ครับเทียนนี้เป็นเทียนสิริมงคลนะครับ ขอทุกท่านดับเทียนนะครับ แล้วก็เก็บไว้ไปบูชาที่บ้านต่อครับเชิญครับ
ครับเชิญทุกท่านนั่งประจำที่เหมือนเดิมครับ
ครับขอเชิญเข้าสู่พิธีการต่อครับ
ครับสำหรับ ต่อจากนี้กราบนิมนต์พระอาจารย์เลี่ยมกิติเมธีประธานอุปถัมภ์มูลนิธิ กล่าวประวัติความเป็นมาของมูลนิธิ ครับ
เดี๋ยวขอโทษนะครับ เดี๋ยวด้านหลังเนี่ยขอทางเกษตรกรออกนะครับ
นมัสการพระคุณเจ้าทุกรูปที่อยู่ห้องประชุมแห่ง พอ แขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่อยู่ห้องประชุมแห่งนี้ อาตมากระผมในฐานะประธานอุปถัมภ์มูลนิธิไถ่ชีวิตโคกระบือ ความเป็นมาของมูลนิธินั้นครั้งแรกทำในนาม ความเป็นมาเป็นไปครั้งแรกก็คือเมื่อประมาณ 23 หรือ 24 ปีประมาณนั้นคณะศิษยานุศิษย์ที่อยู่ทำงานโรงงานยาสูบ รถบรรทุกโคกระบือ หนีจากรถบรรทุกโคกระบือวิ่งไปในโรงงานยาสูบโรงผ้าซึ่งในตอนนี้มีคุณไทยอยู่ด้วย ได้ร่วมกันไถ่ชีวิตกระบือตอนนั้นเอาไว้ หลังจากนั้นไม่นานก็ในปีเดียวกันนั้นก็มาชักชวนอาตมา ไปทำบุญไถ่ชีวิตโคกระบือที่วัดกู้เป็นครั้งแรกเมื่อประมาณ 23-24 ปีที่แล้วในขณะนั้นวัดกู้เป็นจุดเริ่มต้นของการไถ่ชีวิตโคกระบือในขณะนั้น ขายตัวละ 4,500 บาทยุคชาติไทยยุคเงินเฟ้อ ในวันนั้นไปถ่ายมาทั้งหมดประมาณ15 ตัวทางเจ้าวาดวัดกู้ก็นำไปที่อำเภอคลองหลวงปทุมธานีไปดูโคกระบือ ที่จะถ่ายหลังจากนั้นก็ไปที่วัดกู้ก็ถวายเงิน ส่วนน้ำเล็กๆน้อยๆพอหลังจากนั้นอาตมากับคณะศิษยานุศิษย์ก็มาทำกันเองประกอบกับพิธีให้มีเกิดความศักดิ์สิทธิ์มีประสิทธิภาพประสิทธิผลอย่างที่ทำต่อมาทุกวันนี้จึงเป็นจุดเริ่มต้นในครั้งแรกนั้นทำในนามสมาคมผู้สื่อข่าวแห่งประเทศไทย ทำอยู่หลายปีหลังจากนั้นก็มาสังกัดอยู่ในสถาบันจุฬาภรณ์ของฟ้าหญิงกงเล็กแผนกกิจกรรมพิเศษก็ทำอยู่หลายปี ในขณะนั้นผู้ใหญ่ในสถาบันจุฬาภรณ์ก็แนะนำว่าหลวงพ่อควรจะมาตั้งมูลนิธิเป็น กรณีพิเศษเป็นกิจจลักษณะจะได้หาบริหารงานในคล่องตัวหลังจากนั้นก็จัดตั้งเป็นมูลนิธิถูกต้องตามกฎหมายเมื่อวันที่ 17 พ.ศ. 42 ณ จนถึงปัจจุบันนี้ รวมแล้วตั้งแต่ ถ่ายชีวิตมาตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงปัจจุบันนี้ประมาณ 9,000 กว่าชีวิตแล้วเพราะฉะนั้นนี่คือความเป็นมาเป็นไปของมูลนิธิไถ่ชีวิตโคกระบือ ที่ได้มอบให้เกษตรกรในสี่อำเภอในจังหวัดขอนแก่นในวันนี้ บุญบารมีทั้งหลายทั้งปวงที่อาจารย์ได้บำเพ็ญเพียรมาและ ผู้มีจิตศรัทธาที่ให้ความไว้วางใจ มอบความไว้ใจให้กับมูลนิธิไถ่ชีวิตโคกระบือ เป็นตัวแทนประกอบความดีของท่านทั้งหลายบุญบารมีทั้งหลายทั้งปวงที่อาจารย์ได้บำเพ็ญเพียรมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ขอแผ่บารมีให้ท่านทั้งหลายและผู้ที่สนับสนุนมูลนิธิทั้งหลายทั้งปวงจงอยู่ดีมีสุขมีความสุขความเจริญสุขกายสุขใจ เย็นกายเย็นใจทำมาค้าขึ้นเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่ราชการในหน้าที่การงานขอให้มีบารมีสูงส่งขอให้มีสติปัญญาเฉียบแหลมขอให้มีโชคมีลาภขอให้ได้โชคได้ลาภขอให้ร่ำให้รวยเงินทองไหลมาเทมาเหมือนสายน้ำไม่ขาดสายขอให้ได้โชคได้ลาภตลอดไปขอให้มีสุขภาพแข็งแรงขอให้มีจิตเข้มแข็งขอให้มีอายุยืนยาว อยู่จนเฒ่าจนแก่มีความเจริญรุ่งเรืองในการดำรงชีวิตและประกอบธุรกิจและปฏิบัติราชกิจยิ่งขึ้นยิ่งยิ่งยิ่งขึ้นไปทุกท่านเจริญพรขอโชคดีทุกท่านเจริญพร
สาธุ